ว้าวุ่นเลย คุณก็เท่ซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย เพราะว่าช่วงเวลานี้ดูเหมือนกับว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้จะมีสายเปย์เข้ามาในชีวิต ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะสำหรับคนที่โสดอยู่เตรียมตัวเลยนะคุณจะว้าวุ่นแน่นอนเพราะมีโอกาสว่าจะมีคนที่มีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตหรือว่ามีคนร่ำมีคนรวยนะมาชื่นชอบนะ พร้อมเปย์พร้อมจ่ายพร้อมสนับสนุนช่วยเหลือคุณเต็มที่นะส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยช่วงเวลานี้เขาจะเปย์คุณสุดๆนะเพราะว่าเสน่ห์ของคุณจะมาออร่าของคุณจะเกิดจนทำให้เขารู้สึกว่ากระอักกระอ่วนใจนะกลัวจะเสียคุณไปต้องรีบชัดเจนต้องรีบทำอะไรบางอย่างให้คุณรู้ตัวว่าคุณคือคนสำคัญแล้วนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วต้องบอกเลยช่วงเวลานี้แฟนจะเปย์หนักนะมีโอกาสว่าแฟนจะสนับสนุนเต็มที่จะหยิบจะจับ จ่ายจะใช้สอยจะต้องการอะไรเขาจะช่วยเหลือเต็มที่มีโอกาสว่าเขาจะ support คุณอย่างเต็มที่แล้วมีความรู้สึกหึงหวงเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้ด้วยนะในเรื่องของการเงินต้องบอกเลยช่วงเวลานี้การเงินเด่นมากๆมีโอกาสมีคนสนับสนุน support ติดขัดตรงไหนก็จะมีคนช่วยเหลือขอความช่วยเหลือจากใครก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือด้วยเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยคุณจะมีโอกาสมีสายเปย์มีคนมาเปย์มีคนมาสนับสนุนช่วยเหลือนะมีคนมาคอย support โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการเงินดีการเงินเด่นมีโอกาสปังปุริเย่มีโอกาสร่ำรวยรวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองมีคนคอยช่วยเหลือผลักดันให้มีเงินมีทองยินดีด้วยนะคะ